ตัวนี้ต้อง off ไหมนะครับ เลือกแฟลชลดความเร็วเนาะ เลือกเลเวลสองเพราะว่าเป็นเดสก์ท็อป ส่วน add เกมนะครับ ก็จะเป็น Power Bank กันตั้งเหมือนกัน ออกไปเพราะว่าเป็นแค่ ต้าไปเลยครับ ส่วนนี้ Legacy เนาะ ส่วน เอฟ พี เอส ก็เปิดไปเลยครับ ดันไว้สักสามร้อยเพราะว่าจอสองร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์เนาะ G-Sync ครับผม เพราะว่าหมดจอเนาะ On ครับ ก็มาตามดูที่หลังหรือว่าจะกด slow ดูก็ได้นะครับ เลือกทีละส่วนก็ได้ ถ้ากลัวไม่ชัวร์เนาะ ก็พยายามเน้นภาพต่ำไว้ก่อน เพราะว่าเราจะเน้นดัน frame rate เนาะ ส่วนนี้จะต้องปิด off ไว้เสมอครับผม เพราะกินกราฟิกสูงมาก เลือกเป็น fast เหมือนเดิมครับ แล้วในส่วนนี้จะเลือกเป็นในสำหรับผมเลือกเป็นโหมดที่สี่นะครับผม เพราะว่า ถ้าเปรียบเสมือนก็เป้ากลางจอแล้วเนาะ ก็จะเป็นกลางสูงต่ำตามลำดับไป เล่นเป้าต่ำก็ประมาณเลเวลสี่ ความถี่ของกระสุนก็อาจจะมีผลนะครับผมในส่วนนี้ แล้วก็กด apply นะครับ โอเค ในส่วนนี้ก็คือการปรับ ในส่วนการ์ดจอ NVIDIA เนาะ อันนี้สำหรับผมก็เป็นพวกจอเฮิร์ตจอสองร้อยแปดสิบเฮิร์ตก็จะปรับประมาณนี้ อ่ะ ในโหมด สาม ดี นะผมจำไว้ สวัสดีครับ